เหตุ ธรรมานะเหตุ ธรรมาสเหตุกาธรรมังอเหตุกาธรรมาเหตุสัมปยุตตาธรรมาเหตุเวปยุตตาธรรมาเหตุเจวธรรมาสเหตุกาจะสเหตุกาเจวธรรมานะจะเหตุเหตุเจวธรรมาเหตุสัมปยุตตาจะเหตุสัมปยุต เจวธรรมานะจะเหตุนะเหตุโคปนธรรมสเหตุกาปิอเหตุกาปิสปัจจยธรรมังอปัจจยธรรมาสังขตาธรรมังอสังขตาธรรมาสนิทัสสนาธรรมังอนิทัสสนาธรรมาสัพปติฆาธรรมังอปติฆาธรรม โรปิโนธรรมังอรูปิโนธรรมาโลกิยาธรรมาโลกุตตราธรรมาเกนะจิเวนยายาธรรม นาเกนะจิเวนยายาธรรมังอาสวะธรรมโนอาสวะธรรมาสาสวะธรรมาอนาสวะ มังอาสวะสัมปยุตตาธรรมังอาสวะวิปยุตตาธรรม อาสวะเจวธรรมาสาสวะจะสาสวะ วธรรมาโนจะอาสวะอาสวะเจวธรรมาอาสวะสัมปยุตตาจะอาสวะสัมปยุต เจวธรรมาโนจะอาสวังอาสวะเวปยุต ปนธรรมาสาสวาปิอนาสวาปิ สันเวชาสัญโยชนาธรรมาโนเวชาสัญโยชนาธรรมาเวชาสัญโยชนิยาธรรม อสัญโยชนิยาธรรมาสเวชาสัญโยชนะสัมปยุต ธรรมาเวชาสัญโยชนะเวปยุตตาธรรมาเวชาสัญโยชนะเจวธรรมาเวชาสัญโยชนิยาจะเวชาสัญโยชนิยาเจวโนจะเวชาสัญโยชนาเวชาสัญโยชนาเจวธรรมาเวชาสัญโยชนะสัมปยุตตาจะเวชาสัญโยชนะสัมปยุต เจวธรรมาโนจะเวชาสัญโยชนาเวชาสัญโยชนิยาวิปยุตตาโคปนธรรม เวชาสัญโยชนิยาปิอเวชาสัญโยชนิยาปิ ขันธธรรมาโนขันธธรรมาขันธนิยาธรรม มาขันธนิยาธรรมาขันธสัมปยุตตาธรรม อคันธวิปยุตตาธรรมาขันธาเจวธรรม ขันธนิยาจะขันธนิยาเจวธรรมาโนจะขันธาม ขันธาเจวธรรมาขันธสัมปยุตตาจะขันธสัม ตาเจวธรรมาโนจะขันธาขันธวิปยุตตาโคปนธรรม ขันธนิยาปิอขันธนิยาปิ วิโชคาธรรมาโนวิโชคาธรรมาวิโชคนิยาธรรมาอวิโชคนิยาธรรมา วิโชคสัมปยุตตาธรรมาวิโชคเวปยุตตาธรรมาวิโชคาเจวธรรมาวิโชคนิยาจะวิโชคนิยาเจวธรรมโนจะวิโชคาวิโชคาเจวธรรมาวิโชคสัมปยุต จะวิโชคสัมปยุตตาเจวธรรมาโนจะวิโชคาวิโชคาวิปยุตตาโคปนธรรม วิโชคนิยาปิอวิโชคนิยาปิ วิชาโยคาธรรมาโนวิชาโยคาธรรมาวิชาโยคณิยาธรรม อวิชชาโยคณิยาธรรมาวิชาโยคสัมปยุตธรรมาวิชาโยควิปยุตตาธรรมาวิโช วิชาโยคเจวธรรมาวิชาโยคณิยาจวิชาโยคณิยามวธรรมาโนจวิชาโยคาวิชาโยคาเจวธรรม วิชาโยคสัมปยุตตาจวิชาโยคสัม ตาเจวธรรมาโนจวิชาโยคาวิชาโยคาวิ ตาโคปนธรรมาวิชาโยคณิยาปิอวิชาโยคณิยาปิ วิชาเนวรณาธรรมาโนวิชาวรเนวรณาธรรมาวิชาเนวรณิยาธรรมาอวิชาเนวรณิยา มาวิชาเนวรณสัมปยุตตาธรรม วิชาเนวรณวิปยุตตาธรรมาวิชาเนวรณา วธรรมาวิชาเนวรณิยาจวิชาเนวรณิยาเจ วธรรมาโนจวิชาเนวรณาวิชาเนวรณาเจวธรรม วิชาเนวรณสัมปยุตตาจนิวิชาเนวรณวิปยุตเจวธรรมาโนจวิชาเนวรณาวิชาเนวรณวิปยุตตโคปนธรรมาเนวิชาเนวรณิยาปิอวิชาเนวรณิยาปิ วตาปรามาสาธรรมาโนวตาปรามาสาธรรมา วตาปรามาทาธรรมาอวตาปรามาทาธรรมาวตาปรามาสสัมปยุตตาธรรมาวตาปรามาสเวปยุตตาธรรมาวตาปรามาสาเจวธรรมวตาปรามาทาจวตาปรามาทาเจวธรรมาโนจาวตาปรามาสาวตาปรามาสเวปยุตตาโคปนธรรมมาวตาปรามาทาปิอวตาปรามาทาปิ สารัมมนาธรรมาอนารัมมนาธรรมา อธิจิตตาธรรมาโนอธิจิตตาธรรมาเจตสิกาธรรมาอเจตสิกาธรรมา อธิจิตตสัมปยุตตาธรรมาอธิจิตตวิปยุตตาธรรมา อธิจิตตสังสัทธาธรรมาอธิจิตตวิสังสัทธาธรรมา อธิจิตตสมุทฐานาธรรมาโนอธิจิตตสมุทฐานาธรรมา อธิจิตตสหพุโนธรรมาโนอธิจิตตสหพุโนธรรมา อธิจิตตานุปริวัติโนธรรมาโนอธิจิตตานุปริวัติโนธรรมา อธิจิตตสังสัตตสมุทฐานาธรรมาโนอธิจิตตสังสัตตสมุทฐานธรรมาอธิจิตตสังสัตตสมุทฐานาสหพุโนธรรมาโนอธิจิตตสังสัตตสมุทฐานสหพุโนธรรมา อธิจิตตสังสัตตสมุทฐานาโนปริวัติโนธรรมาโนอธิจิตตสังสัตตสมุทฐานาโนปริวัติโนธรรมา อาชาติกาธรรมาภาหิราธรรมาอุทาธรรมาโนอุปาทาธรรมาอุปาทินนาธรรมา นะอนุปาทินนาธรรมาอุปาทานาธรรมาโนอุปาทานาธรรม อุปาทานิยาธรรมาอนุปาทานิยาธรรมา อุปาทานสัมปยุตตาธรรมาอุปาทานวิปยุตธรรมาวิชาวิชุปาทานาเจวธรรมาวิชุปาทานิยามจาวิชุปาทานิยาเจวธรรมาโนจวิชุปาทานา เวชุปาทานาเจวธรรมาเวชุปาทานาสัมปยุตจะเวชุปาทานาสัมปยุตตาเจวธรรมาโนจะเวชุปาทานาเวชุปาทานาเวปยุตตาโคปนธรรมาเวชุปาทานิยาปิอวิชุปาทานิยาปิ กิเลสธรรมาโนกิเลสธรรมาสังกิเลสิกา มาสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลธธรรม กิเลสธรรมากิเลสสัมปยุตตาธรรมากิเลสเวป ตาธรรมากิเลสเจวธรรมาสังกิเลสิกาจะสังกิเลสิกา ธรรมาโนจะกิเลสากิเลสาเจวธรรมาสังกิเลธาจะสังกิเลส เจวธรรมาโนจะกิเลสากิเลสาเจวธรรมกิเลสสัมปยุตตาจะกิเลสสัมปยุต เจวธรรมาโนจะกิเลสากิเลสเวปยุตตาโคปนธรรมสังกิเลสิกาปิอสังกิเลสิกาปิ วิโมตติมาคสัจจญาณทัสสเนนะปะหาตาภานวิโมตติมาคสัจจญาณทัสสนะปะหาตาภาธรรมา ปะปริกรรมภาวนายปะหาตาภาธรรมานะปริกรรมภาวนายปะหาตาภาธรรมา วิโมตติมาคสัจจญาณทัสสเนนะปะหาตาภเหตุกาธรรมา นวิโมตติมาคสัจจญาณทัสสเนนะปะหาตาภเหตุกาธรรมา ปริกรรมภาวนายปะหาตาภเหตุกาธรรมานะปริกรรมภาวนายปะหาตา ตุกาธรรมาสวิตากาธรรมาอวิตากาธรรมาสวิจาราธรรมาอวิจาราธรรมาสเปติกาธรรมาอเปติกาธรรมาคณิกเปติสหคตาธรรมานะคณิกาเปติสหคตาธรรมา วิโมติโสกสหคตาธรรมานวิโมติโสกสหคตาธรรมา จากุเปกขาสหคตาธรรมานาจากุเปกขาสหคตาธรรมา วัตถุกามาวจราธรรมา นวัตถุกามาวจราธรรมา โพธรูปาวจราธรรมานาโพธรูปาวจราธรรมา อรูปาวจราธรรมานะอรูปาวจราธรรมา อัตตภาวปริยาปันนาธรรมาอนัตตภาวปริยาปันนาธรรมา นิยานิกาธรรมาอนิยานิกาธรรมา นิยตาสัมมัตตานิยตาธรรมาอสัมมัตตนิยตาธรรมาสโอตตราธรรมาอนุตตราธรรมาสรณาธรรมาอรณาธรรมา